เรามาต่อข้อหกกันเลยนะคะ ข้อนี้มีเด็กๆบ่นว่ายากกันเยอะเลยนะคะ มาดูเลยจริงๆมันไม่ได้ยากเลยนะคะอ่ะโจทย์เขาบอกว่า สูตรการทำขนมปังของเจน มีอัตราส่วนของแป้งต่อน้ำเป็น สิบต่อสาม และนมสดต่อน้ำเป็น แปดต่อห้า ถ้าใช้แป้ง ห้าร้อย กรัม จะใช้นมสดกี่กรัม ถ้าน้องเจอโจทย์อย่างนี้นะคะ ให้เรามองเป็นภาพเป็นส่วนๆค่ะ พี่จะดูอัตราส่วนแรกก่อนนะคะ เขาบอกว่า สิบต่อสาม สิบต่อสาม คืออะไรต่ออะไร แป้งต่อน้ำค่ะ เราก็เขียนไว้ก่อนนะคะว่า แป้ง ต่อน้ำ ที่ให้มาคือ สิบต่อสาม อัตราส่วนอันต่อไปนะคะ คือ นมสดต่อน้ำเป็น แปดต่อห้า นมสดต่อน้ำ แปดต่อห้า อ่ะ สุดท้ายค่ะ เขาใช้แป้ง ห้าร้อย กรัมนะคะ จะใช้นมสดกี่กรัม อ่ะ บอกแป้งมาแต่ไปถามหานมสด แสดงว่าถ้าอัตราส่วนของน้ำเนี่ยค่ะ มันเท่ากัน เราจะสามารถตอบนมสดได้เลยใช่ปะ แต่คราวเนี้ยน้องยังไม่รู้เลยค่ะว่าตกลงน้ำมันต้องเป็นอัตราส่วนอะไร วิธีคิดง่ายๆนะคะ คือถ้าเราทำน้ำให้มันเท่ากันเนี่ยค่ะ น้องก็จะตอบนมสดได้เลย อ่ะ ทำน้ำให้เท่ากันยังไง อัตราส่วนนะคะใช้ได้สองวิธีคือ น้องสามารถคูณหรือหารเข้าไปก็ได้ค่ะ สมมุติพี่จะคูณอะไรให้ฝั่งนี้นะคะ แปลว่าถ้าพี่เอาอะไรคูณเข้าไปที่สิบ พี่ก็ต้องเอาตัวนั้นเนี่ยคูณที่เลขสามด้วย ฝั่งนี้ก็เหมือนกันค่ะ ถ้าพี่เอาอะไรจะคูณหรือจะหารเข้าไปที่เลขแปด พี่ก็ต้องทำให้กับเลขห้าด้วย เพราะฉะนั้นน้องสังเกตตัวเลขนะคะ เฮ้ย มีเลขสามกับเลขห้า ทำยังไงดีนะ ให้สองอันนี้เนี่ยมันเท่ากัน ก็คือทำให้มันกลายเป็นสิบห้าไงคะ อ่ะ เราจะทำให้เลขสามและเลขห้ากลายเป็นสิบห้า เพราะฉะนั้นนะคะ ฝั่งนี้เนี่ยก็ต้องคูณด้วยห้า ฝั่งนี้ต้องคูณด้วยสาม บอกแล้วใช่ไหมว่า ถ้าทำอะไรก็ต้องทำเหมือนกันค่ะ เลขสิบก็เลยต้องคูณห้าด้วย เลขแปดก็เลยต้องคูณสามด้วย เราจะได้อัตราส่วนอันใหม่นะคะ กลายเป็น ห้าสิบ ต่อ สิบห้า ค่ะ แปด สาม ยี่สิบสี่ น้ำกลายเป็น สิบห้า เฮ้ย น้ำเท่ากันแล้วค่ะน้อง น้ำเท่ากันแล้ว อ้าว งั้นก็เทียบได้เลยดิ ถ้าใช้แป้ง ห้าร้อย กรัม จะใช้นมสดกี่กรัม การเขียนอย่างนี้นะคะ เมื่อน้ำมันเท่ากันแล้วเนี่ย เราจะสามารถเอาอัตราส่วนทั้งคู่ สองคู่เนี้ยค่ะ มาเขียนด้วยกันได้ อ่ะ พี่ขอเขียนว่า แป้ง ต่อ น้ำ ต่อ นมสดนะคะ เอาสิ่งที่อยู่บรรทัดสุดท้ายมาใส่หมดเลยค่ะ แป้งคือ ห้าสิบ น้ำ สิบห้า มาเขียนที่เดียว และนมสด ยี่สิบสี่ มาเขียนตรงนี้ อ่ะ แป้งคือ ห้าสิบ น้ำ สิบห้า นมสด ยี่สิบสี่ พูดง่ายๆนะคะ เรื่องนี้เนี่ยมันคืออัตราส่วนต่อเนื่องค่ะ พี่มีคลิปเรื่องนี้สอนอยู่นะคะ ใครอยากรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับ เอ่อ เรื่องนี้นะคะ เดี๋ยวพี่จะมาแปะไว้ให้นะคะ คราวนี้ค่ะ เขาบอกว่าอะไร บอกว่าถ้าใช้แป้ง ห้าร้อย กรัม จะใช้นมสดกี่กรัม น้องก็มาดูที่แป้ง ตอนนี้มีแป้งอยู่ ห้าสิบ ใช่ปะ เราดูที่แป้งอย่างเดียวเลยค่ะ ห้าสิบ ทำไงกลายเป็น ห้าร้อย ได้ล่ะ ใช้ได้อยู่สองอย่างคือคูณหรือหาร ห้าสิบ ก็ต้องคูณสิบไงคะ อ่ะ ถ้าพี่ต้องเอา ห้าสิบ ไปคูณสิบ เหมือนเดิมค่ะ น้องก็ต้องคูณให้กับทุกๆอันด้วย ทุกอันต้องคูณสิบ เพราะฉะนั้นนะคะ เราจะได้อัตราส่วนอันใหม่ค่ะ ตัวนี้คูณไปเลยค่ะ จะกลายเป็น ห้าร้อย ต่อ หนึ่งร้อยห้าสิบ ต่อ สองร้อยสี่สิบ เนี่ยแหละค่ะ ถ้าใช้แป้ง ห้าร้อย ใช้นมสดกี่กรัม ปึ๊บปึ๊บ นี่ไงคะ คือคำตอบ ข้อนี้น้องต้องตอบว่า สองร้อยสี่สิบ นะคะ ใครถูกบ้างคะ คอมเมนต์บอกหน่อยนะคะ อ่ะ ขอลงข้อนี้ก่อนนะ เพราะว่าข้อนี้มีคนบ่นเยอะมาก เดี๋ยวข้อต่อไปมาแน่นอนค่ะ